เป็นเครื่องปลูกนะครับ ปลูกมันสำปะหลังนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้แช่ท่อนพันธุ์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ พี่น้องเบิ่งเรื่องพุ่นนะ เขาบอกว่า 98 ไร่ แต่ว่าผมว่ามันบ่แม่น <laughs> หลายนะครับ รถไถแล่นสุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ เพิ่นปลูกอ้อยหัวแต่แล้ว เพิ่นดีลื้อ มันก็เลยฉุกละหุกนิดนึงนะครับ อันนี้เพิ่นใช้ทั้งรถไถพุ่นนะครับ เดี๋ยวรถไถเฮากำลังเติมพลังอยู่ รถไถเฮากำลังบรรจุนั่นอยู่ เป็นเครื่องปลูกนะครับ ของ CP 100 ของสยามคูโบต้าตราช้าง เดี๋ยวดู อันนี้ทีมงานนั่นแม่นุชเด้อ บ้านทมนางาม ตำบลทมนางาม อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี ส่วนช่องผมนี่จตุรงค์อยู่ มีที่ตั้งอยู่อำเภอโนนสะอาดคือกัน อยู่บ้านนาเรา เออ ช่องหมื่นกว่าซับแล้วล่ะแม่ คันแม่ไปเบิ่งอีกก็สิเป็นแสนละ <laughs> ให้กำลังใจครับ พี่น้องไทบ้านทมนางามเฮากับบ้านนาเราเนาะ แต่ว่าผมนั่นสิเป็นช่องเรื่องรถตัดอ้อยหลายกว่าแม่ แต่ว่ามันสำปะหลังก็มีแต่ของเจ้าของล่ะว่า เที่ยวก่อนนี่เป็นพี่น้องไทบ้านดงเย็น เพิ่นมารับนั่น อันนี้เบิ่งของเฮาอุทัยอุดรมารับจ้างไทขอนแก่น นี่นะครับ เพิ่นสิซ่อมดอกอัน FC แต่ว่าเดี๋ยวสิพาเบิ่งรถไถก่อน บ่เคยเห็นพี่น้อง เพราะว่าของเฮามันสิเน้นแช่ท่อนพันธุ์ มันก็เลยบ่ค่อยได้ใส่เครื่องจักรปลูกนะครับ โอ้ มันใส่คนเดียวก็เสียบตัวนี่นะครับ โอ้ ปัญหามันบางทีมันต้องใส่คนนำแก่นะครับ เพราะว่า เบิ่งไปเรื่อยๆนะพี่น้องเด้อ ผมใส่หน้ากากกัน มันฝุ่นหลาย โอ้ มันฮอดดีเลยพี่น้องเอ้ย มันมีปัญหาเรื่องอันตออ้อยครับ เพิ่นเพิ่งรื้อตออ้อยออก มันก็เลยเป็นจังซี่ มันก็เสียบแน่บ่เสียบแน่แหละครับ ผลงาน ภาพที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะครับ เป็นรถปลูกมันสำปะหลังนะครับ ของรถขนาด 62 แรงนะครับ ของสยามคูโบต้านะครับ เบิ่ง มันเป็นร้อยไร่พุ้นนะครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งผลงานครับ เพิ่นก็สิมีคนงานย่างเสียบ พู้นนะครับ เบิ่งไกลเบิ่งซูมเอาพี่น้อง ผมบ่อยากตัดเป็นช็อตๆ แต่เบิ่งให้มันเจ็บ เบิ่งให้มันนั่นเลยนะครับ ตัวถ้ามันเสียบแล้วไม่ลงนะครับ เราจะแก้ปัญหาโดยการให้คนนะครับ เดินมาซ่อมนะครับ เห็นบ่ครับ แม่เพิ่นที่นั่น นี่ทีมงานมืออาชีพเด้อนะครับ พิกัดอยู่ตอนนี้ปลูกอยู่อำเภอน้ำพองนะครับ ของที่ดินเจ้าของเพิ่นเป็นคนมีเงินอยู่หรอกครับ เพิ่นเก็บเงินซื้อที่ ที่เพิ่นงามครับ นะครับ เดี๋ยวกสิกลับมา นี่แหละครับ มันสิเป็นอาการจังซี่ครับ จุดอ่อน แต่ว่าแก้ได้ครับ เนี่ย แม่ๆ ทีมงานเพิ่นสิย่างนำซ่อมนะครับ มันเป็นงานเร่งด่วนครับ เดี๋ยวเบิ่งเนี่ย เพราะว่าตออ้อยเพิ่นเพิ่งรื้ออ้อยออกนะครับ พอออกแล้วปุ๊บแล้ว ประเด็นก็คือ ตอ คืออันใบอ้อยเพิ่นบ่ได้เผาว่าซั่นเถอะนะครับ เพิ่นให้ไปเป็นปุ๋ย พอมันเป็นปุ๋ยปุ๊บเนี่ยนะครับ มันสิเจอปัญหาจังซี่แหละครับ มันยังมี เห็นบ่ มันยังมีใบอ้อยได้พี่น้องเห็นบ่เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าใบอ้อยยังนั่นนะครับ ถูกสับก็ได้ไม่นานนะครับ ก็คิดว่าเป็นทฤษฎีเหมือนอย่างกับเรานะครับ เขาจะไม่ปลูกพืชซ้ำเดิมเลยเห็นไหมครับ เขาจะพักดินเห็นไหมครับ กลับมาปลูกมันมันสิงามเด้อ เดี๋ยวแปลงนี้มีโอกาสได้ดูแน่นอน ผมจะแวะมานะครับ ถ่ายทำให้ดูนะครับ นะครับ ว่าเจ้าของที่ได้บ่เห็น เพิ่นเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันครับ อู้นพี่น้อง อยู่ไกลๆ พุ้นนะ มันย่างนำบ่ไหวพี่น้อง ยกเว้นว่าไปซื้อโดรนเด้อพี่น้องเอ้ย มาถ่าย เดี๋ยวน้องมันก็กลับมานะครับ นี่ก็ให้เบิ่งเนาะ ให้เบิ่งเนาะนั่นนะครับ เพิ่นเพิ่งตีกันสดๆ ตีแล้วก็ปลูกเลยโรตารี่นะครับ พันธุ์มันเพิ่นก็ซื้อมานะครับ เพิ่นก็บอกว่าทั้งพวงเพชรทั้งอีแหล่อีดำเป็นแนวใดเนาะบัดนี้เนาะ พันธุ์หยังบุก็บ่รู้ บุญครับ แล่นสุดลูกหูลูกตาเลย นะครับเนี่ยทีมงานเพิ่นที่ซ่อมเด้อ ทีมงานเพิ่นที่ย่างซ่อมครับเพราะว่า เพิ่นเอามีดเคาะลง นะครับ เดี๋ยวรถกลับมาแล้วนะผมจะตัดเบิ่งแค่นี้แหละเดี๋ยว เอาเบิ่งกันต่อพี่น้องนะครับรับชมกันต่อเนื่องครับ เสียงคู่โบตาเพิ่นที่หอน หอนหอนฟังไกลๆหอนหอนไปได้มาเสียงมวนครับเพิ่นใส่ทอไม้มั่ง นะครับ ภาพที่ท่านรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นภาพของบรรยากาศนะครับการปลูกรับจ้างปลูกมันสำปะหลังนะครับ ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับแต่รับจ้างโดยคนอุดรธานีนะครับ แล้วก็ถ่ายทำโดยคนอุดรธานีนะครับ เบิ่งต่อพี่น้องนะครับ ทีมงานเมนุษย์เด้อบ้านทนงาม ไปว่าจ้างกันได้นะครับติดต่อ เข้าไปถามหารถครับฮู้กันเบิดบ้านแหละ เป็นเครื่องปลูก นะครับปลูกมันสำปะหลังนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้แช่ท่อนพันธุ์นะครับ ไปก็ได้เป็นกิโลอยู่ได้เลยพี่น้อง ลงแนวบ่ลงแนวเดี๋ยวคนย่างซ้อมเอาพุ่น มีเครื่องจักรทางด้านการเกษตรที่ไหน จตุรงค์จะไปที่นั่นนะครับ เบิ่งพี่น้อง ไก่เป็นได้กับไปเสาะแสวงหาไม่ให้เบิ่งพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งผมต้องการรู้ด้วยครับผมไม่อยากให้ใครมาโกหกนะครับ แล้วผมก็จะไม่เชื่อถ้าผมไม่เห็นกับตานะครับ ผมจึงมาทำช่อง YouTube นะครับ เบิ่งเสริมความรู้ครับ เผยแพร่คนอื่นเห็นนำเบิ่งนำ นะครับมันกับผลงานมันก็เขาทาอยู่ได้อยู่สำหรับพวกเพิ่นปลูกเป็นร้อยไร่พันไร่เด้อพี่น้องเด้อ แบบนี้ แต่แบบผมมันก็บ่ต้องจำเป็นละครับ เพิ่นก็สิหยอดลงจังซี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเป็นหยอดคนเดียวซ้ำ เป็นพันไร่ปลูกได้สองคนครับ ปลูกสองคนกับพ่อ นะครับ เพิ่นเรียนมาเร็วครับพ่อไทยได้อยู่ ก็สิลงสำเนียงพี่น้อง คลิปนี้เอาสำนีได้เดี๋ยวเบิ่งต่อพี่น้องเด้อ